Camry 2024 ตัวใหม่ในบูธงาน Motor Expo เหมือนเดิม นี่เราอยู่ที่บูธ Toyota นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วเอาอะไรมาจัดแสดงบ้าง อย่างเช่น นี่คือ Camry นะครับ ตัวล่าสุดที่เป็นตัว HEV เราเคยถ่ายรีวิวกันแล้ว แต่ว่าเนี่ยเราก็ให้ดูอีกทีว่าเขาก็มาจัดแสดงเหมือนกัน อย่างเช่นในตัวนี้ที่เป็นตัว Premium Luxury นะฮะ นี่เข้าไปดูข้างในหน่อยสิ พาดู panoramic หลังคาหน่อย เออเขาปิดเนี่ย เอาเป็นว่ามันมีนะครับ ในรุ่นนี้นี่นี่ข้างบนเห็นชัดเลย เห็นป่ะเห็นป่ะ Camry Camry ให้มานะ คันนี้มันเป็น accessory ด้วยนะ ลองดูกันรอยกันมือน่ะ คันนี้จริงๆผมถ่ายไปแล้วนะ ใครอยากดูรีวิวเดี๋ยวย้อนไปดูในช่องได้เลย หรือถ้าเกิดใครหาไปเจอเดี๋ยวผมจะขึ้นป๊อปลิงก์ให้เป็น Camry แล้วก็ในตัวต่อมาก็คือของ Toyota จะมีตัว Corolla Cross ซึ่งบอกอย่างหนึ่งตอนนี้นะครับ Toyota Corolla Cross นะครับมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนแล้วแล้วก็ราคาเท่าเดิมไม่ได้มีการเพิ่มราคาแต่อย่างใดเปลี่ยนในแบตเตอรี่จากนิกเกิลไฮไดเป็นลิเธียมไอออนถ้าเกิดว่าตอนนี้ใน line up ของตัว Toyota ที่เปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนก็จะมี Toyota Camry Toyota Corolla Cross Toyota Corolla Altis นะครับแล้วก็ Toyota Yaris Cross ที่เป็นแบตลิเธียมไอออนนั่นเองครับและนี่อย่างคันนี้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัว Corolla Altis ตัว GR Sport Toyota Corolla Altis GR Sport Hybrid อย่างที่บอกเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วเป็นลิเธียมไอออนแล้วก็ 1.8 ลิตร Hybrid ในตัวนี้ก็เน้นเอาประหยัดน้ำมันไม่ได้แรงหวือหวามากแต่ในเรื่องของดีไซน์ภายนอกที่ตกแต่งรอบนี้โคตรสวยนะครับหน้าตามจะเหมือนกับ GR Corolla เมืองนอกอ่ะหรือว่าตัว GR Corolla ที่อยู่ด้านบนนู้นนะครับก็คือตัวรุ่นแรง 1.6 ลิตรเทอร์โบ 3 สูบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดขับเคลื่อน4ล้อ GR4 ตัวแรงแล้วก็เป็นตัว Rally ได้ดีด้วย แต่ในรถบ้านอย่างคันนี้ราคา 1,129,000 บาท ก็เพียงพอในการใช้งานไฮบริดหน้าตาหล่อเหลาล้อลายใหม่ ไฟท้ายเป็นแบบ clear tail รมดำไปดูว่าไฟท้ายเป็นยังไง เป็นแบบ clear tail รมดำแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังที่เป็นเหมือน ducktail สีดำครับ ตกแต่งเป็นสีดำทั้งหมดแต่ในเรื่องของพวกโลโก้ emblem ตัวอักษร Corolla Altis แล้วก็ HEV เนี่ยยังเป็นโครเมียมอยู่ แต่ว่าการตกแต่งจะเป็นในเรื่องของโทนสีดำมากับรถสีขาวแบบนี้ตัดก็ดูสวยดีนะ มีสเกิร์ตมีอะไรให้ด้วยล้อสีดำด้วย แล้วก็สำหรับใครที่ดูในเรื่องของ Toyota Camry ตัวใหม่นะ ถ้าเกิดไม่ได้สนใจออปชันเลยอะไรมาก แต่อยากขับ Camry ตัวเริ่มต้นตัว Smart ก็น่าเล่นเช่นกัน เพราะอย่างตอนนี้ในตัว Smart 1,455,000 บาท ก็ได้เป็น Camry ที่เป็นไฮบริดแล้ว ตอนนี้ Camry ไม่เหลือตัวไหนเลยที่เป็น 2.0 2.5 และในต่างประเทศก็ยกเลิกการทำตลาดตัว V6 ไปที่เรียบร้อย หน้าตาดูบ้านๆหน่อยแต่ว่าโดยรวมโอเคนะ อย่างล้อก็เป็นล้อสีโทนเดียวไม่ได้เป็น two-tone แล้วก็ล้อเป็น 7 นิ้ว ยางก็ให้เป็นแบบ Bridgestone มาก็เป็นแบบแนวยางนุ่มเงียบไม่ได้แรงหวือหวาจะบอกไม่แรงหวือหวาก็ไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วแรงมันเยอะนะ แล้วเป็นไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็แรงด้วยในคันเดียวกันแรงปลายคันนี้ไหลเร็วเหมือนกันนะครับจะเทียบกับ power ที่เขาให้มาในความเป็นไฮบริดตัวนี้นั้น 2.5 ไฮบริดโคตรเจ๋ง ภายในเป็นยังไงมาดูกันดีกว่าในตัวเริ่มต้นตัว Smart อย่าง interior เห็นไหมตกแต่งก็โอเคพอใช้ได้นะครับก็บางคนอาจจะบอกว่าดีไซน์มันดูแปลกๆดูเก่าดูอะไรแต่ผมมองว่าก็ไม่แย่ใช้คำว่าไม่แย่นะครับแต่ในเรื่องของพวกดีไซน์หรือว่าพวกของ part หรือการบุนุ่มก็ถ้าเราพูดตามตรงนะ ถ้าคนคาดหวังว่าจะเท่าแบบพวกแบบตัว ACV 70 มันจะแย่กว่าหน่อย แต่ถ้าเอาดีไซน์โดยรวมผมก็มองว่าใช้ง่าย แล้วก็ในเรื่องของปุ่ม panel ต่างๆ ที่เป็นอยู่ตรงพวงมาลัยเนี่ย ก็กดง่ายใช้ง่ายนะครับ ก็โดยรวมโอเค หัวเกียร์ มีเป็น flex shift นะครับ ทั้งหมด 7 speed เป็นแบบ CVT ที่เป็น eCVT เพราะคันนี้อย่างที่บอกว่าไม่มีรุ่น NA ไม่มีเครื่องยนต์ pure แล้วไฮบริด 100%ทั้งหมดทุกรุ่นย่อย ก็เป็นประมาณนี้ก็โดยรวมโอเคมันแต่ว่ามันจะดูพื้นพื้นดำๆไปหน่อยแค่นั้นเองอาจจะมีชิ้นโครเมียมสีเงินไม่ใช่โครเมียมเป็นสีเงินนะครับที่ตัดให้มันดูแบบมีสีอะไรตัดหน่อยเป็นการตกแต่งนั่นแหละก็ดูไม่แย่นะครับโดยรวมก็ถือว่าพอใช้ได้ feel หมุนปรับเสียงนี่ก็แน่นดี นี่คือตัวเริ่มต้น 1,450,000 บาทของตัว Camry Hybrid นะครับตัวเริ่มต้นตัว Smart เนี่ยก็ถือว่าน่าเล่นแล้ว แต่ตัวอื่นถ้าเกิดอยากได้ Panoramic Sunroof ตัว Premium Luxury Premium ก็จะมีให้อีก 2 รุ่นย่อย ถ้าเกิดว่าทั้งหมดของ Camry มี 3 รุ่นย่อยครับ แต่ว่ามันมีรถที่เป็นไฮไลท์อีกอะไปดูกันหน่อยไหมว่ามีอะไรไปอันนี้หลายๆคนเคยเห็นอยู่แล้วตัว a t i v ที่เป็นตัวชุดแต่ง Modellista แต่ถ้าว่ามันจะมีรุ่นหนึ่งที่เป็นแพ็กเกจตัวแต่งพิเศษ ก็คือตัว a t i v ที่เป็นตัว Night Shade มาดูนี่ตัว Night Shade เป็นแบบนี้นะครับมันคือรุ่นที่มีการตกแต่งเป็นสีดำนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแถบสีดำต่างๆ ตัวคิ้ว ducktail ตัวสเกิร์ตด้านล่าง ตัวชิ้นต่อยาวของตัวฝาท้ายก็เป็นสีดำเป็นสีที่ตัดกับตัวรถที่ทำออกมาให้ มาดูมีความแบบจะบอกไงดีเข้มนะครับแล้วมีความสีเทาตัดสีดำให้ดูเป็นแบบมีความเข้มเข้มดุๆหล่อๆหน่อย แต่ถ้าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมอาจชอบตัวที่เป็น Modellista มากกว่า โดยส่วนตัวนะ แต่ก็เนี่ยอย่างตัวล้อมาดูล้อล้อเป็นสีนี้เป็นออกแบบดำเทาเงาเข้ม เป็นแบบลมควันสีเทา แต่ไม่ใช่ดำเลยนะ ก็ดูสวยอีกแบบด้านหน้ามา แล้วก็ Night Shade ด้านหน้าเนี่ยมันจะมีตัวชิ้นสีดำนะครับเป็นการตัดคาดตรงสเกิร์ตด้านล่างลงมา มันจะเป็นชิ้นสีดำตัดคาดลงมา แล้วก็เป็นในเรื่องของการตกแต่งโทนดำทั้งหมดจะไม่มีโครเมียมเลย ยกเว้นตัวโลโก้ Toyota ผมบอกนะว่าถ้าเกิดใครอยากได้ตัว Night Shade ก็สั่งซื้อได้นะครับแพ็กเกจชุดแต่งตัวนี้อยู่ที่ 16,220 บาท Fortuner ตอนนี้ก็มีการเพิ่มรุ่นย่อยมาคือตัว S เนาะเป็นรุ่นที่น่าเล่นมากถ้าเทียบกับณเวลานี้ในราคาที่ 1,239,000 บาท ไปดูกันว่าเป็นยังไงนะตัวเริ่มต้น 1,239,000 บาท เป็นตัว Fortuner ที่ทำออกมาให้สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการ Fortuner ในราคาเริ่มต้น คือไม่ต้องการออปชั่นหรืออะไรต่างๆ ต้องการรถที่นั่งได้7ที่นั่ง เชื่อถือได้ reliability ที่ดี เครื่องยนต์ 2.4 เพียงพอในการใช้งาน แล้วแถมคันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ทำออกมาเพื่อขายกลุ่มลูกค้าฟรีด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการรถพวกนี้ในราคาที่ย่อมเยาลงนะครับ อย่างที่บอกคือล้ออะที่เราเห็นพาดูล้อก่อน ล้อเนี่ยจะเป็นแบบเดียวกับตัว Revo ที่เป็นสีดำนะครับ แต่ว่าพอมันอยู่ใน Fortuner ตัวนี้ก็จะเป็นการตัดในเรื่องของ two tone ออกมาทำให้รถมันมีรูปลักษณ์ที่ดูเปลี่ยนไป แต่หน้าก็จะเป็นแบบเดียวกับตัว Leader Legender เลย ภายนอกไม่เท่าไหร่นะครับ สิ่งหนึ่งที่หายไปคือนี่ราวหลังคาซึ่งถ้าใครไม่จำเป็นหรือซีเรียสกับมันก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ หรือหาของ after market ก็มีขายเช่นกัน มาดูในรถกันนี่ อย่างคันนี้เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นพวงมาลัยที่มีการเปลี่ยน แน่นอนว่าในตัวที่เป็นตัว Leader จะเป็นรุ่นที่มี Paddle Shift แล้วก็เป็นหุ้มหนัง ในตัว Leader ตัวเริ่มต้น Leader ตัวเริ่มต้นขับเคลื่อน2ล้อ 4 ล้อเนี่ย 2.4 ลิตรทั้งหมดเนี่ยจะมี Paddle Shift แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนัง แต่ในรุ่นนี้ที่เป็นรุ่น S ตัวเริ่มต้นราคา 1,239,000 บาทพวงมาลัยกลายเป็นยูริเทน Paddle Shift หายไปนะครับเนี่ยก็โอเคก็จับสัมผัสได้ดี แล้วถ้าเกิดคุณเข้าใจว่านี่คือ Fortuner นะครับในราคาเท่านี้แล้วคุณได้รถไปขับแล้วอะเบาะผ้าเบาะอะไรต่างๆ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องมายอย่างน้อยอะฝั่งนี้ก็ยังมีช่องเก็บของที่มีหุ้มหนังมาให้อยู่ ก็โอเคสำหรับ Fortuner แล้วในการตกแต่งเรื่อง soft touch ฝั่งตรงกลางที่ยังเป็นหนังก็โอเค แต่ว่าสิ่งที่ต่างคือฝั่งประตูนี้ครับ ประตูจะเป็นผ้า ไม่ใช่หนัง ในเรื่องของการบุนุ่มข้างๆนี้จะเป็นผ้า อันนี้ก็ว่ากันไปในแต่ละส่วนในแต่ละ part ที่เขาก็ต้องมีการลดหย่อนลดหลั่นกันไปในเรื่องของต้นทุน แล้วก็ Fortuner เนี่ยปกติเนี่ยจะได้เป็นออโต้4บานนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะเหลือกระจกออโต้เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นรุ่นนี้เป็นยูโร 5 แล้วนะครับ มี DPF เข้ามาด้วย ส่วนกุญแจนั้นไม่ใช่ push start เป็นแบบเสียบบิดราคาที่เขาต้องลดต้นทุนลงนั้นก็ต้องหายไปบ้างแหละครับพวกออปชั่น สิ่งหนึ่งที่หายไปอีกก็คือ Cruise Control ไม่มี มีแต่ปุ่ม panel ในการควบคุมหน้าจอตรงกลาง แล้วก็ฝั่งนี้ควบคุมหน้าจอตัว IMD นะครับหลังพวงมาลัยแค่นั้นแหละ ที่เหลือยังเหมือนเดิมพวงมาลัยล่ะสี่ทิศทางเหมือนเดิมไหมสี่ทิศทางอยู่สี่ทิศทางอย่างนี้ก็ปรับง่ายหน่อยนะครับเบาะก็แน่นอนเบาะผ้าโยกมือ ตามสไตล์ของรถที่ต้องราคาถูกลงมา เข้าถึงได้ง่ายขึ้น และเป็น 7 ที่นั่งตามสไตล์ PPV บ้านเราครับ และนี่ก็คือกระบะเลโก้ที่เป็นคอนเซปต์เลโก้ของ Toyota Hilux Champ Hilux Champ ก็มีรุ่นที่เอามาตกแต่งให้ดูเช่นกันวันนี้ก็จะเป็นในคอนเซปต์ของตัวนี้น่าจะเป็นรถแคมปิ้งมาดูข้างๆกันรายละเอียดข้างๆเห็นไหมนี่ล้อตกแต่งนี่เป็นแบบ5รูยาง all terrain ของ Toyota Open Country มี rack หลังคาโอ้รถล็อกไม่ให้เปิดด้วยนะครับผมไม่เป็นไร rack หลังคามีให้นะครับแล้วก็มีตัว roof rack ขา roof ในรุ่นนี้เนี่ยก็คือจะเป็นของชุดตกแต่งเขามีอธิบายมาเลยแต่ว่าผมขี้เกียจอ่านด้านหลังของ TJM เป็นแบบเต็นท์ roof rack แล้วก็มีขา roof ขา rack อยู่ตรงนี้เหมือนกันนี่ค่อนข้างแข็งแรงนะ เป็นแบบเวอร์ชั่นที่เอาไปลุยได้ แล้วก็ไปแคมปิ้งนอนสบายแน่นอนตรงพื้นที่กระบะด้านหลังนี้เป็นแบบเปิด3ทางและเขามี liner ให้ด้วย พอมี liner อย่างนี้เนี่ยสิ่งที่ได้มาก็คือ มันก็จะสบายเรื่องของการขนของไม่ต้องกลัวเป็นรอย มีตะข่ายมีอะไรให้สำหรับใส่ของยางพร้อมลุยมีเพจด้านข้างในการปิด อันนี้เป็นพลาสติกนะในการปิดให้มันดูสวยดูเต็มยิ่งขึ้น ให้มันดูรับกับรถชุดแต่งข้างหลังก็มีนะแต่ข้างหลังนี้จะเป็นแบบพลาสติกเหมือนกัน ไม่ใช่เหล็กนะอันนี้บอกไว้ก่อนใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเคสวยนะครับแล้วก็ใน way ของความเป็นรถทำงานก็เป็นแบบนี้นี่คือชุด part ของ Carry Boy นะครับเป็นแบบ camper เหมือนกัน หรือจะทำงานก็ได้เช่นกัน หรือจะเป็นรถทำงานเคลื่อนที่รถขายของรถอะไรแคมมันทำได้ทุกอย่างพอไปที่ข้างหลังเนี่ยคุณสามารถมาต่อยอดได้หลายๆอย่างเลย จะเป็น food truck ขายของข้างหลังนะครับหรือเดินทางไกลอย่างที่บอกคันที่ซ้ายมือที่เราพาดูเป็นรถแคมปิ้งอันนี้ก็เป็นรถแคมป์เช่นกัน แต่ว่าคันนี้เขาทำในคอนเซ็ปต์ work from anywhere ก็คือเป็นเหมือนออฟฟิศออฟฟิศหนึ่งที่เป็นออฟฟิศเคลื่อนที่ได้ไปดูข้างหลังกันหน่อยเป็นยังไงนี่ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังพวกแอร์พวกอะไรต่างๆ ก็คือมีตู้แอร์แยกต่างหากจะไม่ได้ใช้กับตัวแอร์ของตัวรถนะครับเพราะคราวนี้มันจะเป็นเหมือนห้องห้องนึงเป็นห้องใหญ่ห้องโถงเลยก็ได้ทำงานก็ได้ทำอะไรก็ได้ หรือจะเป็นบ้านก็ง่ายๆคือมันรถแคมป์อ่ะคือมีทั้งบ้านมีห้องน้ำมีอะไรต่างๆอยู่ในรถหมดแต่ถ้าเป็นห้องน้ำเนี่ยต้องต่อแยกออกมาอีกทีเพราะว่ามันต้องมีในเรื่องของเก็บสิ่งปฏิกูลที่เป็นถังเก็บอีกทีหนึ่งแล้วเป็นห้องอีกทีหนึ่งซึ่งคันนี้น่าจะไม่ได้เป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำเป็นกิจลักษณะขนาดนั้น แต่พอที่จะล้างหน้าล้างมือมีอะไรบรรจุน้ำได้ อันนี้โอเคอยู่สำหรับรถที่เป็นทรงแบบนี้นะครับนี่ไปต่างจังหวัดเอามอไซค์ขึ้นหลังนะโอ้โหเท่มากอันนี้มอไซค์ไฟฟ้าแล้วเนี่ย และที่ผมบอกไปนะครับว่ามันสามารถทำเป็นรถ food truck ขายได้ ใครจะทำเป็นรถที่ประกอบกิจการอะไรต่างๆ อย่างคันนี้ที่เป็นตัวอย่างนะครับ Popcorn by Major Cineplex ก็จะเป็นการทำป๊อปคอร์นโดยอยู่บนรถเป็นคอนเซ็ปต์ food truck ขับไปขายที่ไหนก็ได้เช่นกัน แล้วยังมีอีกที่เป็นกลุ่มในรถแต่งของ Toyota ข้างหลังนี้เป็นรถที่แต่งใน รายการนะครับเป็นการจัดกิจกรรมของ Toyota ที่เป็น Revo Z ท้าแต่งอาชีวะนะครับไปดูกัน ซึ่งคันนี้ผมก็ได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ที่เป็นการแข่งขัน และก็มีการได้รับรางวัลชนะเลิศไป ซึ่งได้เงินรางวัลสูงสุดถึง 100,000 บาท ในคันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งในทีมของ INC นะครับ Z INC นี่นี่นี่ทีมที่เขาได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับก็คือเป็นทีมของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ จังหวัดชลบุรี ผมเคยทำคลิปตอนเขา present ไปด้วยแหละ ก็อธิบายว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆ แล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเฟี้ยวอ่ะ เออ คือมันเป็นเกิดจากสมองแล้วก็เกิดจากในเรื่องของความคิดของคนอ่ะในการทำรถทำอะไรออกมา ผมว่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีที่ออกมาจากการรังสรรค์ผลงานผ่านฝีมือของเด็กอาชีวะ Toyota จัดว่าเด็ดครับรอบนี้ ไปดูอีกคันหนึ่งเดี๋ยวเราพายืนข้างล่างแล้วกัน เพราะว่าเราคงไปยืนข้างบนยากอยู่ คุณเชื่อไหมว่าตอนนี้มีตังค์อย่างเดียวก็หาซื้อยากนะครับ นี่คือ GR Corolla นะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีเวอร์ชันร่างจำแลงก็คือตัว GR Sport Corolla Altis แต่คันนี้คือ The Real GR Corolla เลยคือ Corolla ที่เป็นตัว GR แท้ๆ 1.6 ลิตร 3 สูบเทอร์โบ ตัวแรง 300 กว่าม้า แต่ว่ามีตังค์อย่างเดียวตอนนี้ยังซื้อไม่ได้เพราะหารถยากมากนะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่เขาก็เอามาจัดแสดงให้ดูที่บูธ Toyota นะครับแล้วมาไปปิดท้ายที่กระบะสายลุยดีกว่า คุณดูนี่ดิ นี่เป็นคานเหล็กนะครับที่เอาไว้ใส่อะไรต่างๆ ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น traction board วาง roof rack roof เต็นท์วางได้เหมือนกันตรงนี้ พื้นที่ทั้งหมดของตัวนี้มันสามารถ adjust ได้หลายอย่าง คุณจะใส่ไฟ LED คุณจะหาของที่เป็น part off road ถังน้ำมันสำรอง จุดยึด traction board วางได้หมดเลยนะครับ เพราะเขาทำออกมาเพื่อให้คุณรองรับในการใช้งานแบบนั้นอยู่แล้ว และแน่นอนในรุ่น Wide Street เนี่ยก็คือรุ่นที่เป็นการตกแต่งออกมาให้มีโป่งล้อที่ใหญ่ขึ้นช่วงล่างที่กว้างมากยิ่งขึ้น กับตัวเครื่องยนต์ 2.8 ลิตร IR 1 GDF TV 224 แรงม้า 550 นิวตันเมตร เหมือนเดิมครับ เป็นรุ่นที่เอามาให้แรงขึ้น แล้วก็อัพช่วงล่างเป็นคายาบ้า เป็นรุ่นที่ยกสูงขึ้นมาเพิ่มเติมจากเดิมด้วยนะครับ แล้วคุณดูด้านข้าง บันไดด้านข้างเนี่ยผมบอกเลยแข็งแรงนะครับ ดู นี่ สบายเลยบันไดอ่ะคือมันเป็นบันไดเหล็กเดิมทีของ Toyota เนี่ยจะเป็นบันไดพลาสติกนะครับแล้วก็มีการทำเปลี่ยนบันไดเหล็กมาให้มันดูมีความเป็นออฟโรดแล้วก็รองรับในเรื่องของเวลาที่คุณจะต้องไปดูออฟโรดแล้วเจอหินเจออะไรต่างๆที่เบียดด้านข้างบันไดตัวนี้จะเป็นตัวรองรับก่อนโดย body นะครับและที่สำคัญเลยบังโคลนถ้าคุณจะแต่งออฟโรดให้ล้อมันล้นหรืออะไรก็ตาม สิ่งที่คุณต้องทำให้ support ก็คือตัวบังโคลนเพื่อป้องกันหินหรืออะไรต่างๆ ไปดีดใส่คันอื่นไอ้ดีดใส่รถเราไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเกิดไปดีดใส่หน้าคนขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยก็เจ็บเหมือนกันนะ ก็ทำบังโคลนออกมาให้มันยื่นซึ่งบังโคลนอันนี้ออกมารับกับตัวโป่งพอดีสวยมากครับ อันนี้ใช้ได้เลย แล้วโดยรวมนะครับของ Toyota ทั้งหมดจะมีประมาณนี้ที่บูธงาน Motor Expo ของปี 2024 ทั้ง Camry ตัวใหม่ Fortuner ตัวเริ่มต้น S ทั้งตัว Fortuner ที่มีรุ่นตกแต่งมาให้ด้วย แล้วก็นี่ GR Sport ตัวโปรก็ทำออกมาให้ทุกคนได้เห็นว่ารถ Toyota สามารถ adapt ได้หลายอย่างมาก โดยเฉพาะตัว Hilux Champ ที่เอามาโชว์ถึง 3 คันไม่ว่าจะเป็นรถไว้แคมปิ้งป่า รถที่ทำงานได้ทุกที่ หรือก็เป็นรถแคมป์ในคันเดียวกันที่เป็นเหมือนรถบ้าน แล้วก็มีรถที่ขายเป็น food truck ให้เห็นเช่นกัน แล้วก็ยังมีในตัวรถเก๋งรถต่างๆ ที่ขายดิบขายดีมาโดยตลอดอย่าง Yaris Ativ ที่ขายรุ่น Nightshade เพิ่มเติมขึ้นมา หรือตัวธรรมดาที่หลายๆ คนก็มองหาในการใช้งานอย่างเช่นพวก Yaris 5 ประตู แแล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมาย Zenix ก็ยังมี มาดูในบูธ Toyota ในงาน Motor Expo ได้ ปีนี้มีโปรโมชั่นมีอะไรให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเดินเข้ามาในงาน เรามีแจกบัตรไปแล้วสำหรับใครที่รับบัตรจากเราไปแล้วนั้น อย่าลืมมาชมบูธ Toyota ด้วยนะครับ เพราะถือว่ามีรถที่เด็ดใช้ย่อยเลยทีเดียวโดยเฉพาะตัว Camry นะครับบอกเลยว่าปีนี้เด็ดครับแต่วันนี้ไปละเดินบูธอื่นก่อนดีกว่า มามามาคนที่ดูคลิปอยู่ตามมาด้วยนะ เดี๋ยวมันพลาดของเด็ดนะครับ